แมวข่อยไปจับมันได้ <laughs> เพิ่นแล่นลงมาขี้ดินตินี่ เพิ่นบ่ฮู้ อันยายน้ำมาเห็นก็ว่าแต่เพิ่นนั่งเฝ้าหยัง ยายน้ำก็จะแม่นปึก แท้ๆ เพิ่นจับแมงอันนี้ได้ นี่ นี่ โอ้ย เก่งแฮง สะโพนั่งเฝ้าเขาหมอก็บ่ฮู้หยังเด้ยายนี่ เจ้าของแมวบ่ฮู้เรื่องเลยว่าเขาเก่งเด้ เขาไปจับแมงแนวนี้ได้ นี่ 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 อุ้ย เก่ง เก่งคักแหมแมวข่อย มาพี้ ออกมาพี้ลูกมา มา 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 มานะ เพิ่นอยู่ในใต้นั่น เร็วๆ เร็วๆ ออกมาพี้ลูก เป็นแมวที่บ่ปากดอก ออกมานี่ลูก ออกมา นี่ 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 มา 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 เอาอันนี้ โตนี้ นี่ นี่ อ่ะ ไปจับเขาได้จังใดล่ะนี่ สะพอนั่งเฝ้าเขามอ เขามออยู่หั่นว่าแต่เฝ้าหยัง มาแม่ ออกมาแม่ อุ้ย คือเก่งแท้ ไปจับได้จังใดล่ะลูก อุ้ย อุ้ย เอ้า เอ้า ไปจับได้จังใดนี่แมวนี่ฮะ อุ้ย เก่งแฮง เก่งแฮง อุ้ย เก่งแฮง เก่งแฮง เอานี่ เอา เอา เอาลูก เอา มันละเร็วเนาะ